สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ ROV กันอีกเช่นเคยนะครับและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ ROV Thai Voice Line Expansion นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นซีรีส์ใหม่ประจำปี 2023 ที่ตัวผมจะเอาเสียงพากย์ไทยของ Hero ROV มาขยายความกันนั่นเองนะฮะขอฝาก playlist ของ ROV Voice Line Expansion ไว้ด้วยนะครับซึ่งข้อมูลในนี้จะเป็นความรู้บวกการตีความส่วนตัวนะถ้าผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับและฮีโร่วันนี้ที่ผมจะมาขยายเสียงพากย์ไทยกันนั้นเธอคือฮีโร่ที่ว่ากันว่ามีอายุมากที่สุดในอาร์ทนอเธอคนนี้สามารถแปลงร่างเป็นจิ้งจอกเก้าหางได้แน่นอนครับวันนี้ผมก็จะมาขยายความเสียงพากย์ไทยของฮีโร่ Liliana นั่นเองนะฮะเมสาวตัวนี้เนี่ยมีแต่ความน่าสนใจเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตารวมถึงประวัติและข้อมูลของ Thai Voice Line Expansion ในวันนี้นะไปครับเราไปเริ่มที่ประโยคแรกกันเลย
สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นเสมอไป
คำพูดนี้แสดงถึงประสบการณ์ที่สะสมมาอย่างมากมายของ Liliana หรืออาจจะตีความได้ถึงรูปลักษณ์ในตอนนี้ของเธอเพราะ Liliana เนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นะครับอย่างที่บอกว่าเธอเนี่ยถือว่าเป็นฮีโร่ที่มีอายุมากที่สุดในเนื้อเรื่องในตอนนี้ดังนั้นทุกคำพูดของ Liliana ที่เราจะได้เห็นในคลิปนี้เนี่ยจะแสดงถึงตัวตนและความเป็น Liliana สุดๆจากประวัติเนี่ย Liliana เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีร่างกายไม่มีรูปร่างเธอเนี่ยเป็นก้อนพลังงานที่ถูกเทพเจ้าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกำเนิดโลก Liliana ก็ได้ท่องเที่ยวไปยังดินแดนต่างๆในอาธานอจนวันหนึ่งเธอเนี่ยได้เจอกับจิ้งจอกเก้าหางสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่เธอเนี่ยสนใจ Liliana จึงติดตามเก้าหางไปยังที่ต่างๆอยู่ระยะหนึ่งนะฮะซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็ได้รับความรู้ต่างๆจากเก้าหางมากมายความรู้ความน่าสนใจสิ่งที่ไม่เคยเจอที่ Liliana ได้รับเนี่ยอาจจะทำให้ Liliana เนี่ยกลายเป็นคนที่ใฝ่รู้จนมาถึงทุกวันนี้นะฮะและก็ทั้งสองเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมด้วยปณิธานที่ Liliana เนี่ยอยากจะสัมผัสความรู้สึกบนโลกเธอเนี่ยได้มีร่างกายเนื้อกายหยาบขึ้นมาซึ่งเป็นร่างจิ้งจอกตัวเล็กหลังจากนั้นเก้าหางก็แนะนำให้ Liliana เนี่ยไปเรียนเวทมนต์ที่เวด้าซึ่งที่เวด้านี่เองทำให้ Liliana เนี่ยไปเจอกับ illumia โดยรูปลักษณ์หน้าตาที่สวย perfect สมบูรณ์แบบของ illumia หรือมนุษย์กึ่งเทพเนี่ยทำให้ Liliana เนี่ยใช้ illumia เป็นแรงบันดาลใจในการแปลงร่างเป็นมนุษย์สรุปมี3ร่างเลยนะก้อนพลังงานตอนแรกจิ้งจอกตัวเล็กแล้วก็สาวสวยในปัจจุบันหลังจากนั้น Liliana ก็คอยเก็บเกี่ยวความรู้ต่างๆบนโลกท่องเที่ยวไปเรื่อยๆซึ่งย้อนกลับมาดูคำพูดของเธอที่ว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นเสมอไปเนี่ยนอกจากมันแสดงตัวตนของเธอแล้วเนี่ยมันยังสามารถเอามาเตือนใจเราได้ด้วยนะว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ตาเราเห็นในทันทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ประโยคถัดไปนะครับ
ไม่ต้องกลัว ฉันไม่กัดหรอกนะ
ประโยคนี้แสดงถึงความขี้เล่นและความอยู่มานานของ Liliana นะครับซึ่งในบางคลิปของผมที่กล่าวถึง Liliana เนี่ยมีคนดูเนี่ยไปแซวเยอะมากเลยว่าเธอเนี่ยเป็นหมาแก่หมาแก่โอ้โห ค่อนข้างแรงอยู่นะซึ่งคำพูดที่ว่าไม่ต้องกลัวฉันไม่กัดหรอกนะเนี่ยตัวผมเองเนี่ยตีความได้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าเข้าใกล้เธอไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ดูจากลุคดูจากมาดของ Liliana ความรู้อะไรก็ตามเนี่ย feeling มันเหมือนอาจจะมีความเข้าถึงยากนิดนึงจากประวัติเนี่ย Liliana ได้แฝงตัวมาปะปนอาศัยอยู่กับมนุษย์และด้วยความที่ Liliana เนี่ยมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมานานผมคิดว่า Liliana เนี่ยน่าจะเคยเจอคนมาหลากหลายรูปแบบดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนเนี่ยเธอก็สามารถรับมือได้แล้วก็เข้ากับคนพวกนั้นได้ซึ่งคำพูดนี้เนี่ย Liliana เนี่ยเหมือนจะแซวคนฟังที่ไม่กล้าเข้าหาเธออารมณ์เหมือนเวลาที่มีผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะคุยกับเราแต่เราเนี่ยไม่กล้าเข้าไปหาผู้ใหญ่คนนั้นอ่ะผู้ใหญ่ก็อาจจะแซวว่าไม่ต้องกลัวหรอกอะไรประมาณนี้นะครับประโยคถัดไป
ฉันรักโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ประโยคนี้แสดงถึงความรักในการใฝ่หาความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาซึ่งอย่างที่บอกว่านิสัยนี้เนี่ย Liliana น่าจะได้รับมาตอนที่เธอเนี่ยท่องเที่ยวอยู่กับเก้าหางนะฮะด้วยความที่ Liliana เนี่ยไม่มีอายุขัยมีชีวิตต่อไปเรื่อยๆการค้นหาสิ่งใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ Liliana เนี่ยตื่นเต้นได้อันนี้มันค่อนข้าง make sense นะทุกคนลองคิดดูถ้าหากเรามีชีวิตนานๆแล้วเราเจอสิ่งเดิมๆตลอดเวลาเนี่ยคงจะน่าเบื่อแย่นะฮะแล้วก็ในช่วงท้ายของประวัติของ Liliana เนี่ยบอกว่าในช่วง100 ปีให้หลังเนี่ย Liliana เนี่ยมีความสนใจในเผ่ามนุษย์ที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดเธอก็เลยแฝงตัวอยู่ในอารานอเพื่อศึกษาเผ่ามนุษย์นะครับจากข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยประกอบกันเนี่ยผมคิดว่า Liliana เนี่ยเธอเนี่ยทั้งช่วยเผ่ามนุษย์แล้วก็คอยเฝ้ามองการเติบโตของมนุษย์ไปพร้อมกันประโยคถัดไปนะครับ
ความอยากรู้คือน้ำพุแห่งความเยาว์วัย
ประโยคนี้ก็เสริมจากข้อบนเลยเหมือนที่บอกว่า Liliana เนี่ยมีอายุมานานมายืนยาวใช่ปะแล้วถ้าเจอสิ่งเดิมๆเนี่ยไม่มีอะไรใหม่คงน่าเบื่อยกตัวอย่างเช่นตัวผมเองสมมติเรากินข้าวซ้ำๆกันสัก 3-4 วันเนี่ยเราก็เบื่อแล้วต้องหากับข้าวอย่างอื่นอย่างเงี้ยดังนั้นความรู้หรือการค้นหาสิ่งใหม่ๆคงจะเป็นสิ่งที่ทำให้ Liliana เนี่ยกระชุ่มกระชวยตื่นเต้นเหมือนกับน้ำพุแห่งความเยาว์วัยที่เธอใช้คำเปรียบเทียบนะฮะซึ่ง4ประโยคที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยคิดว่าคนคิดเนี่ยเขาคิดได้ดีแล้วก็เขาเข้าใจความเป็น Liliana นะซึ่งหลายๆประโยคเนี่ยผมคิดว่าน้องๆที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะไม่อินแต่ถ้าหากเราเติบโตขึ้นมุมมองเรากว้างขึ้นเนี่ยย้อนกลับมาฟังทีหลังเราอาจจะเข้าใจคำพูดเหล่านั้นมากขึ้นก็ได้นะฮะอารมณ์เหมือนหนังที่เราดูตอนวัยเด็กอะเราอาจจะไม่เข้าใจทุกอย่างไม่รู้ว่าตัวละครทำอะไรแต่ว่าพอเราโตขึ้นเรากลับมาดูอีกครั้งเนี่ยเราจะเข้าใจมันลึกซึ้งมากขึ้นซึ่งคนที่ต่างอายุกันเนี่ยมุมมอง mindset ต่างๆมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคนดังนั้นอย่าแซว Liliana ว่าหมาแก่เลยฟังแล้วน่าจะเศร้าอยู่นะประโยคถัดไป
เอาสิทำให้ฉันสนุกหน่อย
คำพูดนี้สั้นๆง่ายๆได้ใจความครับมันแสดงถึงความเก่าเกมแล้วก็มีประสบการณ์มากมายแล้วก็อยู่มานานของ Liliana อีกแล้วนะฮะอารมณ์ว่าอยากเจอศัตรูที่แบบมีอะไรใหม่ๆจนต้องพูดว่าทำให้ฉันสนุกหน่อยสิไม่เอามุกเดิมนะซ้ำเบื่อประโยคถัดไปนะครับ
ฮะ ขอบคุณที่ชม
ด้วยความที่ Liliana เนี่ยมีชีวิตอยู่อย่างยาวนานมาแล้วแล้วก็รูปลักษณ์ของเธอเนี่ยสวยงามเนื่องจากมีต้นแบบจากillumia ดังนั้นผมคิดว่าเธอคงได้ยินคำชมจนเบื่อแหละแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคนชมแล้วเราก็ต้องขอบคุณเขาตามมารยาทนะฟังจากน้ำเสียงที่พากย์เนี่ยอารมณ์ว่าแบบขอบคุณที่ชมฉันนะแต่ฉันก็รู้นะว่าตัวฉันสวยแล้วก็มีคนชมอยู่ตลอดซึ่ง feeling ที่ทำให้ผมคิดแบบนี้เพราะว่ามีคำว่าหากข้างหน้านี่แหละเพราะถ้าหากแบบขอบคุณที่ชมเฉยๆเนี่ยอาจจะเป็นการขอบคุณเรียบๆนะแต่พอมีคำข้างหน้าขึ้นมาเนี่ยมันแสดงอารมณ์ที่ทำให้มันดูขิงขึ้นมานิดนึงทันทีประโยคถัดไปนะครับ
สวยอันตราย
อันนี้ก็ชัดเจนครับ Liliana เนี่ยทั้งสวยแล้วก็อันตราย จากประวัติเนี่ย Liliana ได้แฝงตัวมาเป็นหน่วยข่าวกรองของสหพันธรัฐอิสระ และปัจจุบันเนี่ยเธอได้เป็นคุณครูที่โรงเรียนสอนเวทมนต์คาราโนสองหน้าที่นี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ผมเนี่ยเชื่อว่า Liliana เนี่ยสามารถทำด้วยกันได้ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ปณิธานของ Liliana นะ เพราะว่าเธอเนี่ยอยากจะเรียนรู้เผ่ามนุษย์ที่เธอสนใจคำพูดนี้เนี่ยมันแสดงตัวตนของ Liliana ว่าเธอเนี่ยสุดทุกด้านนะเว้ยสวยก็สวยสุดอันตรายก็อันตรายสุดๆนะฮะ Liliana เนี่ยเป็นคนที่รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยดูใจดีน่ารัก nice แต่ว่าผมคิดว่าถ้าหากเราเป็นศัตรูกับเธอเนี่ยเธอก็ไม่ปล่อยไว้เหมือนกันนะน่ากลัวอยู่นะประโยคถัดไป
ราตรีนี้อีกยาวไกล
คำพูดนี้เนี่ยผมตีความได้ว่าเธอพูดให้เราเนี่ยอย่าด่วนตัดสินใจอะไรอารมณ์คล้ายๆกับประโยคแรกของวันนี้เพราะบทสรุปต่างๆเนี่ยมันต้องรอเวลามันอาจจะไม่เป็นเหมือนที่เราเห็นก็ได้ซึ่ง mindset นี้เป็น mindset ของคนที่มีประสบการณ์มานานที่เห็นโลกเห็นอะไรมานานอะอารมณ์แบบสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะจ๊ะอะไรประมาณนี้หรือคำพูดที่ว่าราตรีนี้อีกยาวไกลเนี่ยอาจจะตีความได้อีกอย่างว่าเธอเนี่ยพูดว่ามันแค่เพิ่งเริ่มต้นเองอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะถ้าพูดตรงๆมันก็คือคำพูดของคนที่อยู่มานานมีประสบการณ์เยอะอีกแล้วนะฮะเหมาะสมกับเป็นคำพูดของ Liliana จริงๆคือคนที่อยู่มานานเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องรีบเว้ยเพราะเขารู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเขาจะรับมือยังไงอะไรประมาณนี้แต่เหมือนเราเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์อะไรครั้งแรกเราก็จะแบบตื่นเต้นตกใจใช่ไหมแต่ว่าถ้าเจอซ้ำๆๆเราก็จะคิดหาวิธีที่จะแก้ปัญหาหรือว่า handle สถานการณ์นั้นได้ซึ่ง Liliana เนี่ยผ่านจุดนั้นมานานมากแล้วนะทุกคนประโยคถัดไป
ได้เวลาออกล่า
อันนี้เป็นคำพูดก่อนจะออกต่อสู้นะครับอย่าลืมว่าร่างที่ Liliana เนี่ยชอบที่สุดก็คือร่างจิ้งจอกเก้าหางดังนั้นมันต้องมีการออกล่ากันบ้างนะครับซึ่งคำพูดด้านบนเนี่ยบอกไปแล้วว่า Liliana เนี่ยทั้งสวยและอันตรายการต่อสู้และเวทมนต์และการใช้ชีวิตมาอย่างยาวนานเนี่ยผมคิดว่าการต่อสู้ของ Liliana เนี่ยไม่เบาเลยเราไปดูใน gameplay ก็ได้ Liliana เนี่ยโหดมากๆนะถ้าแบบเล่นเป็นนะและจากประวัติเนี่ยตัวเธอเองเนี่ยได้เคยผ่านสงครามการรุกรานครั้งแรกมาแล้วถึงแม้ว่าในสงครามครั้งนั้นเนี่ยฝั่งแสงจะชนะแต่ว่า Liliana เนี่ยได้สูญเสียเพื่อนที่เธอสนิทที่สุดนั่นก็คือเก้าหางครับเนื่องจากเก้าหางเนี่ยเสียชีวิตจากสงครามครั้งนี้ตอนนั้นบอกเลยว่า Liliana เนี่ยเสียใจมากๆเหมือนเสียเพื่อนคนเดียวไปอ่ะซึ่งมันมีข้อมูลบอกว่าในบางครั้งอ่ะ Liliana ก็ยังฝันถึงเก้าหางและยังนึกถึงเพื่อนคนนี้อยู่นะครับประโยคถัดไป
นี่สำหรับเธอ
คำนี้ได้ยินบ่อยมากตั้งแต่เป็นภาคภาษาอังกฤษแล้วนะครับ just for you นะฮะ Liliana เนี่ยน่าจะพูดตอนที่เธอเนี่ยโป๊ก skill ใส่ศัตรูซึ่งบอกเลยว่า Liliana เนี่ยโอ้โห skill โคตรแรงอ่ะแรงจนต้องกดโกรธกันเลยทีเดียวนะครับประโยคถัดไป
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
คำพูดนี้เป็นคำพูด signature ของเผ่ามนุษย์นะครับซึ่งในภาษาการเด้าหรือภาษาของมนุษย์เนี่ยจะพูดกันว่ามินชงฮอรังอีวิงซึ่งประโยคนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับฮีโร่มนุษย์คนอื่นที่พูดว่ารวมกันเราอยู่แต่ของ Liliana เนี่ยพูดว่าเราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกันความหมายมันใกล้เคียงกันนะดังนั้นผมคิดว่าน่าจะแปลมาจากภาษาการเด้าคำเดียวกันนะฮะฟังจากประวัติเนี่ยเรารู้กันดีว่า Liliana เนี่ยไม่ใช่มนุษย์แต่สาเหตุที่เธอเนี่ยมีคำพูดแบบนี้เนื่องจาก Liliana เนี่ยแฝงตัวมาใช้ชีวิตกับเผ่ามนุษย์ไงดังนั้นไม่แปลกที่เธอเนี่ยจะมีคำพูดภาษาการเด้านะครับประโยคถัดไป
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
ประโยคนี้ก็เป็นคำพูดจากภาษาการเดาภาษามนุษย์อีกแล้ว ซึ่งในภาคภาษาอังกฤษเนี่ยจะพูดว่ามินาโฮนาสพารานอีวาบานานซึ่งในฮีโร่มนุษย์คนอื่นเนี่ยอาจจะพูดว่าเราเกิดมาเพื่ออยู่รอด แต่ของ Liliana เนี่ยพูดว่าเราถูกฝึกมาให้ต้องรอด ซึ่งความหมายก็ใกล้เคียงกันนะฮะ การศึกษาเผ่ามนุษย์ที่ Liliana สนใจเนี่ยการปะปนมาอยู่ด้วยถูกแล้ว แล้วก็การเข้าใจภาษาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจ mindset ของชนเผ่านั้นๆด้วย เพราะภาษาเนี่ยมันอาจจะบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยและก็การใช้ชีวิตของเรานะฮะ ยกตัวอย่างเหมือนภาษาไทยเนี่ยของเราเนี่ยกริยาเนี่ยไม่มีผันรูปอดีตหรืออนาคตใช่ไหมซึ่งมันก็อาจจะบ่งบอกได้ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตเท่ากับภาษาอังกฤษที่มีการผัน verb ชัดเจน ประโยคถัดไป
<laughs> ขอบคุณสำหรับข้อเสนอนะ
ประโยคนี้เหมือนกับการที่เธอเนี่ยได้ฟังดิวอะไรบางอย่าง ฟังจากน้ำเสียงของ Liliana เนี่ยเหมือนเธอแอบพอใจอยู่นะ ซึ่งผมก็คิดไปคิดมาคิดว่าประโยคนี้เนี่ยด้วยความที่ Liliana เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองของกองทัพสหพันธรัฐอิสระ ก็เลยคิดว่าประโยคนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นคำพูดที่ Liliana เนี่ยไปดิวเพื่อเอาข้อมูลสำคัญอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประโยคถัดไป
ฮะ รู้กันหนักจังเลยนะ
เมื่อเจอศัตรูอีกฝ่ายโถมมาเนี่ยเธอก็พูดเชิงแซวซะหน่อยว่ารุกหนักจังเลย ฟังจากน้ำเสียงเนี่ย Liliana ดูชอบใจนะที่โดนโถมมานะ ซึ่ง feeling ของ Liliana มันเป็นอารมณ์ว่าเธอเนี่ยรับมือกับฝ่ายศัตรูไหวน้ำเสียงมันเป็นน้ำเสียงของคนมั่นใจและรู้ว่าตัวเองเนี่ยควบคุมสถานการณ์ตรงหน้าได้นะฮะเรื่องประสบการณ์เนี่ยสู้ Liliana ยากนะประโยคถัดไป
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
อันนี้เป็นภาษามนุษย์ภาษาการเด้าอีกแล้วนะครับ ซึ่งจะพูดว่าซูนิชูบาฟาวฮอร์ ability นี้บอกเลยว่าไม่ว่าเผ่าไหนก็ต้องว้าวเผ่ามนุษย์นะว่าสามารถ adaptation จนแข็งแกร่งแบบนี้ขึ้นมาได้อย่างไร ประโยคถัดไปนะครับ
มีอีกหลายวิธีเลยที่จะทำให้เธอยอมพูด
ประโยคนี้เนี่ยฟังแล้วเป็นประโยคที่น่ากลัวและก็น่าสนใจที่สุดของ Liliana เลยนะฮะจากข้อมูลอย่างที่บอกว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองใช่ไหมดังนั้นคำพูดนี้อาจจะหมายถึงการคาดคั้นเอาข้อมูลของอีกฝ่ายที่บอกว่าคำนี้มันน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นคำพูดที่กล่าวถึงงานของเธอโดยตรงและมันก็แฝงไปด้วยความน่ากลัวจริงๆภายใต้น้ำเสียงที่นิ่งแล้วก็น่าหลงใหลของ Liliana เนี่ยบอกเลยว่าเธอคนนี้พร้อมที่จะรีดข้อมูลจากเหยื่อจะสังเกตได้ว่าคำพูดที่ยกตัวอย่างมาส่วนใหญ่ในคลิปนี้เนี่ยไม่มีประโยคไหนที่อ้างถึงตอนที่เธอสอนที่คาโน่เลยนะครับมีบางประโยคที่อ้างว่าเธอเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองเพราะว่า data ที่บอกว่า Liliana เป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองเนี่ยมาตั้งแต่ประวัติตอนแรกแต่การเป็นครูคาโน่เนี่ยมาทีหลังดังนั้น voice line ที่เกี่ยวกับคาโน่เนี่ยไม่มีเลยนะประโยคถัดไป
ทำไมต้องพยายามฝืนท้าทายสิ่งเหนือธรรมชาติ
ด้วยความที่ Liliana เนี่ยเก็บเกี่ยวความรู้มาตั้งแต่ยุคโบราณสะสมความรู้มาตลอดคงจะเห็นวัฏจักรความเป็นมามากมายนะครับซึ่งคำพูดนี้มันก็เหมือนคำถามที่ Liliana เนี่ยถามเผ่ามนุษย์ว่าทำไมต้องฝืนท้าทายสิ่งที่ทรงพลังด้วยเพราะจากประสบการณ์ของเธอเนี่ยทุกเผ่าที่ทำแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่รอดนะฮะทำไมต้องฝืนแต่จากข้อมูลในยุคหลายร้อยปีหลังเนี่ยเผ่ามนุษย์เนี่ยสามารถก้าวข้ามผ่านความลำบากเติบโตแล้วก็ยืนด้วยขาของตัวเองได้นะครับผมคิดว่าสิ่งนี้แหละทำให้ Liliana เนี่ยสนใจเผ่ามนุษย์และต้องการรู้ว่าเผ่ามนุษย์ตัวเล็กๆอายุสั้นเหล่านี้เนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เธออีกประโยคถัดไปนะครับ
พลังอำนาจเป็นเพียงการแสดงความรู้ออกมาอย่างเป็นรูปธรรม
คำพูดนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นความรู้ที่ Liliana เนี่ยได้ตกผลึกออกมา ซึ่งมันดูเป็นเชิงปรัชญามากๆเลยนะ ตัวผมเองเนี่ยตีความได้ว่าพลังอำนาจแค่เกิดจากการนำความรู้ที่มีไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งคำว่าการแสดงความรู้ออกมาอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยผมก็ตีความได้ว่าการเอาความรู้มาทำให้เกิดประโยชน์นั่นเอง เมื่อผู้อื่นเนี่ยเห็นประโยชน์ คนเหล่านั้นเนี่ยก็จะยอมรับความรู้นี้ หรืออาจจะต้องพึ่งพาความรู้นี้ ซึ่งมันก็นำพามาสู่พลังอำนาจนะใครมีความรู้มากกว่าต่อยอดได้เก่งกว่า ก็มีโอกาสมีอำนาจมากกว่า Liliana เนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรู้มากๆ และผมเนี่ยเคยบอกว่าสิ่งนี้แหละคืออาวุธที่น่ากลัวที่สุดของ Liliana นะครับและประโยคสุดท้ายในคลิปนี้กันนะ
อยู่กับปัจจุบันและซึมซับมันไว้ชั่วนิรันดร
คำพูดนี้แสดงถึงนิสัยและความใฝ่รู้ของเธอ Liliana เนี่ยคือต้นแบบของการเรียนรู้ตลอดชีวิต คำว่าอยู่กับปัจจุบันเนี่ยคือสะสมความรู้ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆ และไม่ยึดติดกับสิ่งเก่า และคำว่าซึมซับมันไว้ชั่วนิรันดรเนี่ยก็คือการเก็บความรู้เหล่านั้นเอาไว้และเอามาพัฒนาตัวเองโคตรดีเลยคำนี้เนี่ยฮะ จากประวัติเก่าของ Liliana เนี่ยมันบอกว่าด้วยความที่ Liliana เนี่ยท่องเที่ยวไปเก็บเกี่ยวความรู้จำนวนมากทำให้เธอเนี่ยต้องมีเวลาที่จะหยุดพักออกเดินทางเพื่ออัปเดตความรู้ที่เธอเนี่ยไปเก็บเกี่ยวมาเป็นช่วงๆ อารมณ์ว่ามีช่วงดาวน์โหลดข้อมูลแล้วก็ช่วงอัปเดต patch อะไรเงี้ย ซึ่งหลังจากอัปเดต patch เรียบร้อยเนี่ย Liliana ก็ท่องเที่ยวไปเก็บข้อมูลใหม่ๆแล้วประมาณนี้ทำวน loop ไปเรื่อยๆนะโหพูดเป็นแอปพลิเคชันเลยครับทั้งดาวน์โหลดทั้งอัปเดต patch นะฮะ ตัดมาที่เนื้อเรื่องนิดนึง Liliana เนี่ยก็ทำแบบนี้อยู่ตลอดจนมาถึงยุคที่มนุษย์เนี่ยเริ่มแข็งแกร่งอย่างที่บอกว่า Liliana สนใจใช่ไหมเนื่องจากมนุษย์เนี่ยมีความ outstanding หลายๆอย่างทำให้เธอเนี่ยมาใช้ชีวิตปะปนกับมนุษย์เพื่อดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆพวกนั้น ซึ่งผมคิดว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยน่าจะมีเยอะมากๆ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีจำนวนมากแล้วก็มีเรื่องใหม่ๆ วิทยาการใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่อย่างไรก็ตาม Liliana เนี่ยก็ยินดีที่จะเก็บเกี่ยวข้อมูลพวกนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เธอรักแล้วก็ทำได้ดีนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ ROV Voice Line Expansion Liliana ในวันนี้นะครับ จากคำพูดต่างๆของเธอทั้งหมดเนี่ยเราได้เห็นถึงความเก่าเกม ความอยู่มานาน ความใฝ่รู้เนี่ยมากมายนะครับ คิดว่าคลิปนี้เนี่ยจะถูกใจคนที่เป็นเมน Liliana แล้วก็คนที่ศึกษาเนื้อเรื่องของ Liliana ทำให้เราเนี่ยรู้จักเธอมากขึ้น จากคำพูดภาษาไทยในเกมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามนะครับ ไปเล่นเกมดีกว่า สวัสดีครับ